สวัสดีครับ เจมมาตกกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาช่วงนี้เจอกันบ่อยบ่อยบ่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีของเก่ากลับมาขายค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงของใหม่ๆที่มีการเข้ามานะครับ แล้วก็กิจกรรมด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะมีของเก่ามาทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็มีของใหม่มาอีก สอง ชิ้น เอ้ย ของเก่ามีเกิน สี่ ชิ้น เป็นชุด สาม ชุด ไอโซหนึ่งอัน บิ๊กดัมนะครับ แล้วก็มีสกินปืนใหม่ สอง อันด้วยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับเริ่มจากของเก่าก่อนนะครับ ของเก่าเนี่ยก็จะเป็นชุดนี้แหละ ไม่ใช่ชุดนี้สิ ผิดชุดนะครับ แหม งง ไม่ใช่ชุดนี้ มันต้องเป็นชุดอีกชุดหนึ่ง อยู่ไหนวะ ไหนว่าหากัน จะชนคนปล้นโลก โอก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  อ่ะแป๊บนะ อ่ะแป๊บนะ หายากด้วย ไอ้ไม่อยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่นี่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดใส่ทั้งตัวนะครับ หัวหน้าจะชนเกาะสวรรค์นะ ผู้หญิง นี่ก็เป็นชุดที่คอลแลบกับจะทรชนไม่ใช่จารชน ทรชนคนปล้นโลกนะครับ ซีรีส์ใน Netflix ที่กำลังจะออกซีซั่นสุดท้าย เดือนนี้แหละ ชุดนี้ก็ซื้อได้ในร้านค้าเลยนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ รวมไปถึงมาพร้อมกับชุดนี้ด้วยนะแต่ชุดนี้ต้องบอกว่าจะมีหน้ากากแยกให้นะครับ ถ้าเราอยากใส่หน้ากากแบบเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าเราอยากใส่ทั้งชุดแบบนี้เลยก็ได้นะ หน้ากากจะเป็นหน้ากากดาลีอันนี้ หน้ากากทรชนใช่ไหมนะ แต่ถ้าเกิดใครแบบเอ้ยอยากใส่ทั้งชุดก็ใส่ได้นะ ชุดนี้จะเป็นชุดหลักในเรื่องเลยนะครับ ก็ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเช่นเดียวกัน สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับสำหรับชุดนี้ ใครยังไม่ดูไปดูซะนะ ส่วนอีก ชุดหนึ่ง
Who's coming to my concert?
นะครับ ก็จะเป็น ชุด
Music is the soul of the heart.
ผู้ชายนะครับ นี่ อันนี้คือชุดเมื่อกี้นะ ใส่ให้ดูเวอร์ชันผู้ชายเป็นแบบนี้ อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดนี้นะครับ ทรชนคนปล้นโลกมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ นี่จะเป็นแบบว่านักปล้น แต่ว่าผสมกับ Free Fire เห็นปะจะมี F F X L C D P แต่ว่ามันต้องใส่ทั้งตัวนะชุดนี้ ราคาเท่าไหร่ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเช่นเดียวกันนะครับสามชุดนี้ราคาเท่ากันเลย เก้าเก้าเก้า นะ ส่วน
Rock to my rhythm.
อย่างอื่นนะครับ ที่จะกลับมาให้ซื้อตรงๆเลยก็จะมีไอซอจะชน ทรชนคนปล้นโลก เออ นะครับ ชิปอยู่ไหนวะ ไอซอ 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 เอาหาย นี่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 ตัวนี้นะครับเป็นหน้าดาลี ตัวนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ซึ่งของทั้งหมดที่เป็นของลาคาซาเดปาเปลหรือว่าทรจารชนทรชนคนปล้นโลกเนี่ยยังไม่ใช่ของ rare ครับ ยังมีโอกาสกลับมาขายได้อีกในอนาคตนะ จนถึงวันหนึ่งที่มันจะไม่กลับมาแล้วมันจะกลายเป็นของ rare วันนั้นเราจะมีการบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นการกลับมาขายรอบสุดท้ายแล้วนะ จะไม่มีอีกแล้ว หลังจากนั้นก็จะไม่มีใหม่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังวนกลับมาได้เรื่อยๆอยู่นะครับ บอกไว้ก่อนนะสำหรับไอซ์อันนี้นะซึ่งของพวกนี้นะครับจะเปิดขายในร้านค้าเลยนะครับไอวอสี่เก้าเก้าชุดชุดละเก้าเก้าเก้า สามชุดนะครับตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่สิบสี่นะครับยาวๆกันไปเลยประมาณสิบกว่าวันนะครับก็ใครอยากได้อยากเป็นเจ้าของสามารถซื้อได้ตรงๆแล้วนะครับรอบนี้อืมทีนี้อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะมาด้วยกันนะครับจะเป็นกิจกรรมปืนนะครับซึ่งปืนข้างในเนี่ยจะมีสองปืนแต่ว่าก่อนที่จะไปดูกิจกรรมปืนไปดูปีกก่อนดีกว่าลืมไปว่ามีปีกมาด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมปืนเนี่ยเราจะมีปีกสีดำวนกลับมาขายนะใครที่อยากเป็นแบบว่าซาตานอยากเป็นแบบ Dark Angel อะไรนะก็จัดไปได้นะปีกอันนี้ชอบมากพี่ชอบใส่มากเท่นะใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราเน้นสวยงามนะไม่เน้นใช้งานตัวนี้จะอยู่ในกิจกรรมนะครับเดียวกับกิจกรรมปืนนะซึ่งมีอะไรบ้างในกิจกรรมปืนนะครับเดี๋ยวมาเปิดให้ดูชึบชึบชึบก็จะมีตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีของอื่นๆอีกนิดหน่อยของเด็ดๆก็จะมีไออาวุธอีกสองอันนะครับ <coughs> อันแรกจะเป็นปืน Woodpecker นะครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นตัว Vector นะครับ Woodpecker ตัวนี้นี่มีอือหืออย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่นี่โตเกียวโตเกียวโตเกียวนะสีดำแดงนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์อลังการมากนะถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยเป็นแบบนี้เข้ากับชุดเหลือเกินเอฟเฟกต์เปิดตัวอลังการมากนะอืมตัวนี้นะครับบวกอัตราการยิงหนึ่งระยะสองลดความเร็ว reload นะครับถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะแรงกว่าแต่ว่าตัวนี้จะได้อัตราการยิงเพิ่มเข้ามานะครับซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับตัวอื่นนะครับก็บอกเลยว่ายังไม่มีตัวไหนบวกอัตราการยิงนะครับเพราะฉะนั้น Woodpecker ตัวนี้เป็นตัวแรกที่บวกอัตราการยิงและกิจกรรมนี้มีการันตีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเท่าไหร่อีกปืนหนึ่งนะครับก็คือปืนตัวเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ patch patch นี้อาจจะมาไม่แรงสักเท่าไหร่แต่ว่า patch หน้าก็ไม่แน่ต้องรอรอดูกันไป Vector Red Lobster นะครับตัวนี้ก็บวก magazine สองนะครับ stat อาจจะกลางๆนะกลางๆแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นสายเก็บของนะนะก็ต้องมีแหละตัวนี้ก็เป็นหน้าดาลี กิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่เหมือนตู้สุ่มแปดทีแต่ว่าเราสามารถเลือกใช้ส่วนลดได้สองทีนะครับเพราะฉะนั้นราคาเริ่มต้นมันอยู่ที่ ยี่สิบเก้า หกเก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สามเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า หนึ่งสองเก้าเก้า ซึ่งถ้าเกิดรวมทั้งหมดอะมันจะแพงมากนะมันจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง เพชรแต่น้องสามารถได้ส่วนลดสองครั้งนะครับซึ่งส่วนลดน้องสามารถเลือกได้เลยว่าอยากใช้ตอนไหนนะส่วนลดเนี่ยมีสูงสุดตั้งแต่ อ่า แปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะส่วนลดอาจจะมีแต่อ๋อไม่แปดสิบ เจ็ดสิบมาประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเกิดน้องเอาส่วนลดนี้ไปใช้ตอนที่ครั้งที่เจ็ด ถ้าน้องได้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน้องจะหมุนแค่เก้าสิบเก้าเพชรครั้งที่เจ็ดส่วนครั้งที่แปดจากหนึ่งสองเก้าเก้าเนี่ยน้องจะเหลือหมุนแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพชรเพราะฉะนั้นเอาจริงๆทั้งหมดรวมกันเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่พันกว่าเพชรพันต้นๆเพชรไม่เกิน สองพัน เพชร เพราะฉะนั้นเลือกใช้ส่วนลดให้ดีแต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองดวงดีไม่ต้องใช้ส่วนลดก็ใช้ส่วนลดไปรอบรอบแรกๆเลยก็ได้ถ้าคิดว่าหมุนไม่ถึงแปดรอบนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดวงสวยๆนะครับน่าจะหมุนครบแปดรอบให้เราเก็บส่วนลดสองอันเนี้ยไว้ใช้รอบที่เจ็ดกับรอบที่แปดเพราะรอบที่เจ็ดกับรอบที่แปดมันจะแพงสุดถูกไหมครับถ้าน้องเอาส่วนลดไปใช้รอบนั้นเนี่ยน้องก็จะได้ อ่าส่วนลดที่เยอะที่สุดนะมันอาจจะแบบ รวมกันอาจจะประมาณแบบ อืมเอ้ยส่วนลดไม่ได้เริ่มที่เจ็ดสิบพี่ดูผิดขอโทษส่วนลดเริ่มที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงเก้าสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซวยๆจริงๆซวยๆจริงๆเลยนะ เดี๋ยวคิดให้แล้วกัน อืม ขอคิดให้ก่อนแป๊บนึง ปั๊บ ถ้าซวยๆแบบซวยสวยๆนะครับ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพชรแต่ถ้าเกิดน้องอันนี้คือส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดน้องได้ส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วน้องต้องหมุนแปดรอบเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าเพชรนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม เพชรนะเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับดวงนะว่าได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าเก็บส่วนลดไปใช้รอบท้ายๆเชื่อพี่จะใช้รอบแรกๆเลยนะครับถ้าน้อง ดวงไม่ดีนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีของกลับมาประมาณนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอ้ยลืมบอกว่ากิจกรรมเริ่มเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่ใช่ไหมกิจกรรมเริ่มวันที่สามจบวันที่สิบนะครับก็มีเวลาให้เล่นสิบวันด้วยกันเอ้ยเจ็ดวันด้วยกันเอ้ยแปดวันดิโอ้สมองสมองไปหมด แปดวันด้วยกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครอยากได้ ปืน ดีๆ ก็ ไปเล่นซะนะครับมีปีกดำด้วยนะ ตะกี้ราคานี่คือรวมปีกดำไปด้วยนะพันกว่าเพชร สองพันกว่าเพชรนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับบ๊ายบาย